สวัสดีค่ะ หัตถกรรมหินอ่อนดารัณค่ะ วันนี้เราก็มา ลงโฆษณาขายสินค้านะคะ ของเราเป็นงานทำจากหินอ่อนนะคะ และหินแกรนิตค่ะ หินหยกขาว เรารับทำทั้งงานกลึงและงานแกะเลยนะคะ มีทั้งงานหิน ฐานพระค่ะ เจดีย์แล้วก็หัวเสาหินอ่อน ป้ายคาถานะคะ ศาลพระภูมิ ตายายค่ะ แล้วก็ลูกแก้ว แล้วก็อีกมากมายเลยนะคะ รูปที่เราลงนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ เรายังมีสินค้าอีกเยอะ และ ลูกค้ายังสั่งซื้อ หรือสั่งทำตามแบบที่ลูกค้าสั่งได้นะคะ เรารับทำรับผลิตตามแบบด้วยค่ะ เรามีบริการส่งทุกที่ในประเทศไทยเลยนะคะ ของชิ้นใหญ่เราก็จะมีทีมงานส่งกันเอง แต่ว่าบางทีของชิ้นไม่ใหญ่มาก 50 เซนอย่างนี้ค่ะ เราสามารถส่งไปรษณีย์ได้ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ ยังไงก็ ฝากไว้ให้อุดหนุน กดไลค์กดแชร์กันได้นะคะ เรามา รีวิวค่ะ เป็นน้องใหม่ค่ะ มีบริการ รับผลิตนะคะ เรามีโรงงานมีหน้าร้านจริงค่ะ มีโรงงานมีหน้าร้านจริงอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ โรงงานเราผลิตมามากกว่า 30 กว่าปีแล้วค่ะ แผ่นกระเบื้อง เจดีย์ เสมา สิงโต ช้าง โต๊ะหมู่บูชานะคะ ของเราก็มีค่ะ อันนี้คือส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ อ่างล้างหน้า ลูกแก้วค่ะ ของเราก็มี อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะคะ นี่ที่เราเคยทำส่งให้ลูกค้าไปแล้วเนาะ ลูกค้าสามารถ นำแบบมาให้เราทำตามแบบได้เลยค่ะ ฝากดูนะคะ ยังมีภาพเหลืออีกเยอะค่ะ มีสินค้าให้ดูอีกเยอะค่ะ เก๋งจีน โต๊ะกินข้าว กระถางธูปอันนี้เชิงเทียนนี่สั่งทำพิเศษนะคะเนี่ย ลูกค้าสั่งอันนี้ลูกนิมิตหินอ่อนค่ะ หินแกรนิตค่ะ พูดผิดอันนี้อ่าง6ชั้น อ่างน้ำพุช้างหินแกรนิตนะคะ สิงโตปักกิ่งค่ะ อันนี้สูง 1.50 ม.ค่ะ เต่ามังกรค่ะ แบกเหรียญนะคะฮกลกซิ่วค่ะ โต๊ะกินข้าวหินอ่อน โถใส่น้ำมนต์นะคะ ฐานซุ้มเสมาฐานเสมา แกรนิตค่ะ แจกันหินหยกขาว พระพุทธรูปหินหยกขาวค่ะ พระสังกัจจาย สิงโต ลูกแก้ว ป้ายหน้าบ้านปักธูปนะคะ เนกกึง ธงหนึ่ง กิเลนค่ะ รับทำตามแบบ อันนี้มีสินค้ากันนะคะที่ลงไว้ก็มีสินค้าบางตัวก็ขายหมดเร็วเลย บางตัวก็ต้องสั่งทำค่ะ